ガセイち,ちゃん、ガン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 ガうガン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 ガセインガンガンガセインガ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 ガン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 ン นีเย้นีーー่ก็จะเป็นทางเข้านีแต่รถติดารถติดมากมากนญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นเรอเนี่ยคนคน่

ข้าวไ่กุ้งขน่าสนใจนะน่าสนใถ้าจะชอบเซ็งเซ็งกวาล่ะกล่ะงยากมากฝกยากไหมยากมากเยากไหมฝึกยากยากมากเลยอาม่าบ่ไม่ง่ายนะเนอะตัวโต้ง่ายกว่านะเฮ่่อนดองง่ายเล เด็ค่ะมีพริกขี้หนูไหมพริกขี้หนูแนะนำตัวสะสมกระดา่ได้ชินี้อ,อันนี้ห้ดูเนี่ยค่ะตัวอยา่างการปลูกค่ะเขาเตบมอะรนั่นแหละนันและค่ะพุดน,น,นี้ค่ะจะเป็นทรงกระดาบบนี้พุดคุไงไคะคะพุดคูกไงปลูกง่ายค่ะปลูกง่ายมากๆเด็กๆสามารถปลูกได้ค่ะก็อะไรแตกวาแตงกวาเอาไปทาน แต่ยากใช่ไหมฝกง่ายฝึก่เขียนเขาว่าง่ายเขียที่หน้าอใ่ไม่้องใช้ยาโดมหมายสัยนอันเจ้าเราดูเลยค่ะขึ้นไง่ายนะเนี่ยง่ายง่ายเร็วง่ายง่าย เรื่องนี่ยค่ะตัวนี้ไดมอนด์เยลโล่เนี่ยค่ะต้นนหลังอุชิดอนยาหน้าร้านเลยี่เป้าวอ่ายหน้าร้อกับใหญ่มากโ่โกะนี่ก่บดัใหญ่ะอก็ันอ่้เอก็นกะเจียบขออนากเจียบด้วยนะอรอรู้จักกะเจียบด้วยนี่กัค่ะเป็นสีเซานะคะหนึ้อยบาทพอดีค่ะ

ああヘビパパヘビだヘビビだがいい、ねね、みんな寝てるパパあれ好きじゃないのブルドッグ、ね、パパ好きだ。

แก้วไงท็ะอัคนเมนูแเดี๋ยวนแก้วแก้วเล็กสุดหรือเดียวแก้วเล็กส <laughs> ุดียวขอแก้วเล็กแก้วเล็กสอง้อเล็กสองมพิเดแ ได้เจ yeah. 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 mm ้าวะยยมีดอ oh. ๊ะต okay, ื่นเตนโอเคเลยชื oh. I mean I mean. I mean. ่นใจไหมชื่นใจมากดื่มแล้วอยากดื่มอีกเออบรลานกันนะเอนคุณโอชิะวันนั้นก็ซื้อเสร็จ

จะได้แคอร่อยนะนี si ่เยวใส่แเ่มามีาล่าีคิวพี่คร้หก่มกนเลยิบได้เลยนะคะลูกมาาหมาล่างเียอกเอาซ้ซ้ำอย่างค่ะอันเนาะค่ะพี่มาเอาบ่อ่ไมังได้ค่ะพี่บาท่ะ่านบาทค่ะ อร่อยมากกล้าลองกินหอมสึ้านด้วยโตะหอมเมื่อมีแต่มันนุ่มไก่เนาะแล้วหมานัระวังเผ็ดเผ็ดไหมมัง่กดไม่เผ็ดเลย 出てもらわないバ、ね、バーベキューバーベベキキュュほ、ね、うが、ん、しいしい、ね。<laughs>

อีนสเตเนจนตลลกเจนเนจเไวบายบาปสุใจและกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีค่ะ <impressions S 2> สวัสดีค่ะบ๊ายบาย これは何これは誰のนื้อทามาวจิอจินจ๋อโอ้โห้นี่ขนไปต่ตานแก้วนี้ก็มีแต่ปลาเด็กๆโบราณกระดาษะอันนี้จะแบบหวานมากๆคล้ายๆเมื่อกี้ไหม これはずっっと砂糖甘いいのっけんおうわかわいい、いししあ〜のっけん <laughs> うん、うん、んう〜う〜う〜か上手<い>。<笑><笑>